โรงเรียนวัดหนองใหญ่ สำนักงานเขตสายไหม กรุงเทพมหานคร ขอนำเสนอบทเรียนออนไลน์ในวิชาคณิตศาสตร์ ครูผู้สอน คุณครูลลิตา หมั่นพดุง พร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ สวัสดีจ้าเด็กๆ คลิปนี้ครูกุ๋ยจะพาเด็กๆมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวก ก่อนอื่นเลยเรามาทบทวนสถานการณ์การบวกกันก่อนนะคะว่า การบวกนั้นก็คือ การนำจำนวนตั้งแต่2จำนวนมารวมกัน จะได้ผลลัพธ์ที่มีค่าเพิ่มขึ้น ส่วนสัญลักษณ์ที่ใช้ก็คือเครื่องหมายบวกแบบนี้นะคะ ตัวอย่างการบวก เด็กๆนับไอศครีมนะคะ ไอศครีม 3 แท่ง บวก 2 ได้เท่ากับ 5 แท่ง โจทย์ปัญหา หลักในการแก้โจทย์ปัญหาให้เด็กๆดูสิ่งที่โจทย์บอก แล้วมาดูสิ่งที่โจทย์ถาม จากนั้นให้มาวิเคราะห์ หาคำตอบ และจะได้ผลลัพธ์นะคะ มาดูตัวอย่างโจทย์นะคะ มีลูกโป่งสีเหลือง 3 ลูก มีลูกโป่งสีชมพู 3 ลูก ถามว่ามีลูกโป่งทั้งหมดกี่ลูก มาดูส่วนที่โจทย์บอกกัน มีลูกโป่งสีเหลือง 3 ลูก มีลูกโป่งสีชมพู 3 ลูก แล้วส่วนที่โจทย์ถามนะคือ มีลูกโป่งทั้งหมดกี่ลูก จากโจทย์เมื่อสักครู่นี้ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า3บวก3เท่ากับ 6 เดี๋ยวเรามาลองฝึกค้นหาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้และสิ่งที่โจทย์ถามดูจากตัวอย่างนี้นะคะ เมื่อวานมานีอ่านหนังสือได้ 18 หน้า วันนี้อ่านหนังสือได้อีก 15 หน้า มานีอ่านหนังสือทั้งหมดได้กี่หน้า เด็กๆคะสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คืออะไร เมื่อวานมานีอ่านหนังสือได้ 18 หน้า วันนี้อ่านได้ 15 หน้า สิ่งที่โจทย์ถาม นั่นก็คือ มานีอ่านหนังสือทั้งหมดได้กี่หน้า แบบฝึกหัดที่เด็กๆต้องทำนะคะ ให้เด็กๆเขียนแบบฝึกหัดนี้ลงในสมุดของตนเอง ให้ขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์บอกและเขียนวงล้อมรอบส่วนที่โจทย์ถาม พร้อมเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ ดังนี้นะคะ จบคลิปแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ